สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ้าผู้ใดพิมพ์ ส่องลูกไส้บ่เห็นให้พิมพ์คำว่ายายไพศรีเห็นคือเก่าขึ้นมาเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็ง่ายๆเนาะจ้าพิมพ์คำว่ายายไพศรีว่าซั่น ช่องเพิ่นก็สิขึ้นมาเลยเนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นเขียนชื่อยายไพศรีไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายหางจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า เซียนราศีมีนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 16 เมษาว่าซั่น 211 521ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า3ตัวรองก็914 2ตัวเพิ่นก็11 21 12 13 14ข้างล่างหา1และ61ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าโตเน้นเพิ่นเฮ็ดดอกจันไว้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางเซียนราศีมีนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องกะผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหน่วยบนว่าซั่นของแอดทอนเนาะจ้าพี่แอดทอนเพิ่นให้หน่วยบนมาเนาะจ้าแอดทอนเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วหน่วยบนให้8ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้แอดทอนให้หน่วยบนคือ2ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางหน่วยบนแอดทอนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแลนลางว่าซั่นเม็ดเดียวลางเพิ่นบ่มีซื้อเนาะจ้าพี่น้องจ้า แอดสอว่าซื้อเพิ่นหลัก10บ่เนาะวิ่งบนล่างว่าซั่น0ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่า ตัวฟันกับ02 07 3ตัว702เม็ดเดียวบนล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดฮู้จักซื้อเพิ่นก็แคปหน้าจอหรือว่าคอมเมนต์เขามาบอกแก้ไพซีได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่นท่านนี่บ่เนาะ FC เพิ่นถามมาเพิ่นบอกว่ากระดาษสี ไอ้สีน้ำเงินนี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวนำเพิ่นก็เลยให้ยายไพศรีหามาให้น่าจะเป็นอาจารย์ท่านนี้คันแม่นก็คอมเมนต์เขามาบอกยายไพศรีแน่เนาะจ้ายายไพศรีก็พยายามหาให้เนาะจ้าพี่น้องเพิ่นขอมายายไพศรีก็หาให้เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มางวดที่แล้ว168เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้โตดนำว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่ง6ว่าซั่นเนาะจ้า56 76 3ตัวก็056 576และ716คันแม่นก็คอมเมนต์เขามาบอกยายไพศรีแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนว่าซั่นจ้า หน่วยบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้า 8 ว่าซั่นเนาะจ้า หน่วยข้างบน งวดนี้เพิ่นบอกว่า 1 3 5 7 9 มาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยบนว่าซั่น ผู้ใดรอหน่วยบนของรัชนกรอก่อนนะจ้าเนาะ แต่ว่ารัชนกเพิ่นก็บอกว่า 2 จะมาบนทั้งบนทั้งล่างบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สำหรับผู้ใดรอแนวทางหน่วยบนของรัชนกก็รอไปก่อนเนาะจ้า คันยายเพิ่นมายายไพรสีก็สิฟ้าวเอามาลงให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สรุปโค้งสุดท้ายมาตามสัญญาว่าซั่น ตามสัญญาอย่าลืมตัดสองตัวนำเด้อว่าซั่น ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆ ต้อนรับสงกรานต์ ผู้ใดกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัย เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คันผู้ใดได้กลับบ้านกลับซองสงกรานต์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าสรุปโค้งสุดท้ายว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 346 348 349 356 358 359 และ 389 จากแนวทางของแอดไพมหาหิงเนาะจ้ะ กับผู้ใดติดตามผลงานของแอดไพมหาหิงอยู่กับแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมานพว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า แอดมานพเพิ่นให้มาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า สามตัวบนว่าซั่น 517 628 9 395 398 517 ไม่ชุดแล้วแต่พี่น้องมาหา 17 สองตัวเนาะจ้ะ กะ 826 593 715 และ 395 สังเกต 715 517 จ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นขึ้นเน้นแท้ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ มักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของตัวเดียวว่าซั่นจ้า ตัวเดียวล่างเนาะจ้าเนาะ ตัวเดียวล่างว่าซั่น 92 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง แล่น 2 ว่าซั่นเนาะ แล่น 9 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง กะคันแล่นผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดใบไม้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดรอแนวทางแอดใบไม้ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า แอดใบไม้งวดที่แล้วให้ 81 ออก 18 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องจ้า แอดใบไม้เพิ่นบอกว่าเด่น 1 กับ 4 ว่าซั่นเนาะจ้า สามตัวบน 042 043 012 013 กัน 041 เนาะจ้า สองตัวบนล่าง 12 13 42 43 กัน 41 เลขพ่วงเพิ่นมี 41023 จากแนวทางของแอดใบไม้ ผู้ใดรอแนวทางแอดใบไม้พี่น้องจ้า มาแล้วแคปหน้าจอ เพิ่นเปลี่ยนเป็นสีขาวสองงวด นี่งวดที่ 3 เนาะจ้า สองงวดเข้ามาสองงวดแล้วเนาะจ้าเนาะ ของแอดใบไม้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสาลิกานำโชคว่าซั่น เด่นล่าง 1 ว่าซั่นเนาะจ้า สองตัว 12 15 16 17 และ 18 จวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นเพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดฮู้จักชื่อเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีนำแน่เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่น 6 6 มาหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้ งวดนี้เพิ่นให้เด่น 3 ข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทาง ผู้ใดมัก 3 ก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดพิชัยว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเด่น 5 กับ 7 เนาะจ้า 52 50 54 72 70 และ 74 จากแนวทางแอดพิชัยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขซองอาจารย์เก่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วอาจารย์เก่งให้ 1 ว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นให้ 10 16 และ 18 ว่าซั่นเนาะจ้า กับพิจารณาเป็นแนวทางเนาะ จากแนวทางอาจารย์เก่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นบอกว่า 2 มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น 3 ตัว 628 627 2 ตัว 26 27 และ 28 จากแนวทางของอาจารย์เก่งว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะจำซอยกันเนาะจ้า ชื่อเพิ่นชื่ออาจารย์เก่งว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้า เฮาตามต่อ แต่ว่างวดนี้ยายไพศรีไปเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกเลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้า 16 เมษาว่าซั่น ตามต่อว่าซั่น ติด 1 จ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่า ถ้าเลขติด 1 ก็มี 51 59 71 ว่าซั่น 3 ตัวก็ 53 58 83 3 ตัวมี 017 067 359 583 ตัวเด่นเพิ่นที่สุดก็คือ 583 เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้าเลขติด 0 ก็ 0880 ส่วนชอบส่วนตัวเพิ่นมัก 83 53 และ 15 3 ตัวจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องจ้า มักตัวใดก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นตำลาวของแม่สุรีว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดมักแนวทางของแม่สุรี เบิ่งแนวทางเพิ่นได้ อันนี้เป็นตำลาวเอามาฝากเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าแล่น 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 90 92 95 96 4 ตัว 1693 แม่วัดใจ 93 ว่าซั่น ผู้ใดมักแนวทางตำลาวจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางตำลาวแม่สุรีว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เบิ่งละตำลาวคือกันจ้า แต่ว่าเป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานแอดรัชนก มักแนวทางตำลาวของเพิ่น แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า รูด 9 คือกันจ้า เพิ่นว่า 29 49 69 99 3 ตัวก็ 2996 49 269 3 ตัวเพิ่นก็ 996 และ 926 จากแนวทางตำลาวแอดรัชนกมีโชคเนาะจ้าพี่น้อง กับผู้ใดติดตามผลงานของรัชนกก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มตำลาวมื้อแลงจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าราชาดับล่างว่าซั่น ดับทุกหลักล่างของแอดนั่นว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ดับทุกหลักล่างเนาะจ้า งวดที่แล้วดับ 4 ทุกหลัก 4 บ่มาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่างวดนี้ดับ 6 ทุกหลักล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางราชาดับล่างของแอดนันเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าจัดล่างเม็ดเดียวให้แข็งๆ ว่าซั่นจ้า อันนี้คือแล่นล่างตัวเดียวของเพิ่นเนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นแล่นล่าง 0 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า แต่เพิ่นบอกว่า 06 ดับ แต่ว่าเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นได้มากที่สุดก็คือ 56 เนาะจ้ะ เด่นชนก็คือที่ 6 แล้วก็หลักหน่วยก็คือ 5 ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นบอกว่า 6 5 แต่เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าดับล่าง 6 ว่าซั่นเนาะจ้ะ พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ จากแนวทางของแอด NAN เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางล่างตรงๆ ของเหนือเมฆนีออนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ล่างตรงๆ ข้างเทิงยายไพรสีลงให้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง จากแนวทางของเหนือเมฆนีออนเนาะจ้า มี 02 04 05 07 24 25 27 45 47 ตัวใดเพิ่นเน้นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นวงกลมสีเหลืองๆ อ่อนๆ ไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เบิ่งสองตัวล่างแล้วมาดูสามตัวเทิงเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นสองตัวเพิ่นสามตัวเพิ่นก็มี 246 247 249 679 679 467 469 024 025 027 475 และ 245 จากแนวทางของเหนือเมฆนีออน ตัวใดเด่นเพิ่นจะขีดเส้นใต้ไว้เนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางเหนือเมฆนีออนว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยคู่โต๊ดบน 110 หน่วยว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งจ้า งวดที่แล้วคู่โต๊ดบนว่าซั่น งวดที่แล้วหลักร้อยคือ 1 หลักหน่วย หลักสิบคือ 8 ว่าซั่น หลักหน่วยคือ 1 เข้าแต่ 18 เนาะจ้าพี่น้องจ้า เข้า 18 81 เนาะจ้า งวดนี้หลักร้อยเพิ่นให้มาเนาะจ้า มี 4 หลักสิบมี 8 หลักหน่วยมี 7 8 เพิ่นจับให้ 78 74 88 และ 84 มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางคู่โต๊ดบนว่าซั่นเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพรสีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพรสีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า